สรุปผลการดำเนินงาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแม่ทา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ภายใต้การบริหารงานของนางชยานิต อรุณสิทธิ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดลำพูน รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอแม่ทา การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้ดำเนินงานดังนี้ โครงการลำพูน Reading Club ได้รับเป้าหมายจัดสรรจำนวน 120 คน ได้ดำเนินการจำนวน 130 คน ห้องสมุดชาวตลาด ได้รับเป้าหมายจัดสรรจำนวน 180 คน ได้ดำเนินการจำนวน 257 คน รถห้องสมุดเคลื่อนที่ ได้รับเป้าหมายจัดสรรจำนวน 330 คน ได้ดำเนินการ 380 คน บ้านหนังสือชุมชน ได้รับเป้าหมายจัดสรรจำนวน 3,600 คน ได้ดำเนินการจำนวนทั้งสิ้น 3,872 คน อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ได้รับเป้าหมายจัดสรรจำนวน 71 คน ได้ดำเนินการทั้งสิ้น 71 คน
ป้องกันใส่แมสเนาะ ฉีดวัคซีน ไม่ไปที่ชุมชนที่คนเยอะๆ เราก็จะสบาย
กิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้ได้รับเป้าหมายจัดสรรจำนวน 180 คน ได้ดำเนินการจำนวน 206 คน
เราจะมีวิธีการ
โครงการบรรณสัญจรได้รับเป้าหมายจัดสรรในการรับบริจาคหนังสือจำนวน 600 เล่ม และได้ดำเนินการรับบริจาคหนังสือทั้งหมดจำนวน 645 เล่ม กิจกรรมห้องสมุดมีชีวิตที่เน้น Library Delivery ได้รับเป้าหมายจัดสรรจำนวน 720 คน และได้ดำเนินการทั้งสิ้น 858 คน กิจกรรมที่จัดในห้องสมุดได้รับเป้าหมายจัดสรรจำนวน 540 คน ได้ดำเนินการจำนวน 547 คน กิจกรรมที่จัดนอกห้องสมุดได้รับเป้าหมายจัดสรรจำนวน 240 คน ได้ดำเนินการจำนวน 306 คน การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองได้ดำเนินงานดังนี้ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตได้รับเป้าหมายจัดสรรจำนวน 90 คน ได้ดำเนินการจำนวน 120 คน โดยได้ดำเนินโครงการ อาทิเช่น โครงการอบรมพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตย โครงการอบรมการรู้เท่าทันภัยไซเบอร์ การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ได้รับเป้าหมายจัดสรรจำนวน 44 คน ได้ดำเนินการจำนวน 58 คน โดยได้ดำเนินโครงการ อาทิเช่น โครงการอบรมให้ความรู้ภัยพิบัติทางธรรมชาติ การป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันและไฟป่า สำหรับกลุ่มผู้นำชุมชนในเขตพื้นที่อำเภอแม่ทา โครงการอบรมให้ความรู้เรื่องชุมชนน่าอยู่ หมู่บ้านสะอาด ป้องกันการเกิดลูกน้ำยุงลาย เพื่อป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออก การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ได้รับเป้าหมายจัดสรรจำนวน 34 คน ได้ดำเนินการจำนวน 65 คน โดยได้ดำเนินการโครงการ อาทิเช่น โครงการอบรมให้ความรู้ สร้างพื้นที่ สร้างสุข เพื่อความมั่นคงทางอาหาร โครงการอบรมให้ความรู้ชุมชนอุดมรักปลูกผักแบ่งปัน การจัดการศึกษาเพื่อชุมชนในเขตภูเขา ได้รับเป้าหมายจัดสรรจำนวน 588 คน ได้ดำเนินการจำนวน 1,470 คน โดยได้ดำเนินโครงการ อาทิเช่น โครงการอบรมให้ความรู้เรื่องการป้องกันและกำจัดเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลในนาข้าว สสช.บ้านผาด่าง โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาทักษะงานโซลาร์เซลล์ สสช.บ้านปงผา โครงการศึกษาดูงานเกษตรต้นแบบสู่การพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน สสช.กลุ่มห้วยห้อม โครงการอบรมการย้อมสีธรรมชาติ และการทอผ้าจากครั่ง ตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สสช.บ้านม่อนหินขาว การศึกษาอาชีพ 1 อำเภอ 1 อาชีพ ได้รับเป้าหมายจัดสรรจำนวน 18 คน ได้ดำเนินการจำนวน 24 คน โดยได้ดำเนินโครงการอาทิเช่น การปักผ้าด้วยมือจำนวน 40 ชั่วโมง โครงการผลิตภัณฑ์ชุมชนต้นแบบ สกร. การตัดเย็บกระเป๋าจากผ้าทอกะเหรี่ยง 40 ชั่วโมง การศึกษาแบบพัฒนาอาชีพระยะสั้น ได้รับเป้าหมายจัดสรรจำนวน 141 คน ได้ดำเนินการจำนวน 299 คน โดยได้ดำเนินการโครงการ อาทิเช่น หลักสูตรการแปรรูปผ้าทอกะเหรี่ยง 25 ชั่วโมง หลักสูตรการทำสบู่น้ำผึ้ง 3 ชั่วโมง หลักสูตรการทำตุงใย 10 ชั่วโมง หลักสูตรการทำกระเป๋าสานเส้นพลาสติก 20 ชั่วโมง หลักสูตรการทำโคมล้านนาด้วยผ้า 15 ชั่วโมง การศึกษาแบบชั้นเรียนวิชาชีพ 31 ชั่วโมงขึ้นไป ได้รับเป้าหมายจัดสรรจำนวน 67 คน ได้ดำเนินการจำนวน 143 คน โดยได้ดำเนินโครงการอาทิเช่น หลักสูตรการทำผ้าพิมพ์ลาย 40 ชั่วโมง หลักสูตรการเย็บผ้าด้วยมือ 40 ชั่วโมง หลักสูตรการถักกระเป๋าโครเชต์ 35 ชั่วโมง หลักสูตรการถักตะกร้าด้วยเชือกร่ม 35 ชั่วโมง การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับได้ดำเนินงานดังนี้ สกร.ระดับอำเภอแม่ทา มีนักศึกษาประจำปีการศึกษา 2/2567 จำนวน 475 คน แบ่งตามระดับดังนี้ ระดับประถมศึกษาจำนวน 73 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 146 คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 275 คน ปีการศึกษา 1/2568 มีนักศึกษาจำนวน 471 คน แบ่งตามระดับดังนี้ ระดับประถมศึกษาจำนวน 79 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 148 คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 244 คน การส่งเสริมการรู้หนังสือได้รับเป้าหมายจัดสรรจำนวน 450 คน ได้ดำเนินการจำนวนทั้งสิ้น 727 คน กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนได้ดำเนินการจำนวน 15 โครงการ อาทิเช่น โครงการสร้างความตระหนักรู้เพื่อการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมด้านสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 โครงการพัฒนาความรู้และทักษะการประดิษฐ์หุ่นยนต์ STEM Education Robot Competition ของนักศึกษาสกร.ระดับอำเภอแม่ทา
ชนะเลิศนะคะ การประกวดคลิปสั้น ได้แก่ สกร.ระดับอำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูนค่ะ
การประกวดกิจกรรมสื่อสารสร้างสรรค์รู้เท่าทันยาบ้า Be Smart Say No to Drugs
กอดฝัน จุดพลังชีวิต ปฏิเสธยาบ้า
โครงการฝึกอบรมอาสายุวกาชาดนอกโรงเรียน หลักสูตรพื้นฐานยุวกาชาดของสกร.ระดับอำเภอแม่ทา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 โครงการอบรมเชิงวิชาการ พัฒนาผู้เรียนสู่การเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณวุฒิตามระดับ โครงการเปิดโลกแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตกับสกร.ระดับอำเภอแม่ทา
เลยลอยว่าไม่สายแหละไม่ละโซปันโหเมากูยังเบาเอา อยากโกได้ปี